เอาละครับ สวัสดีครับ BigChorn รถบ้านนะครับ วันนี้นะฮะก็จะมาเอ่อแจ้งว่า Honda City คันนี้ได้ติดมัดจำจากป๋าสุดใจแล้วนะครับป๋าสุดใจอยู่ดอนหวายนะฮะแล้วก็มาลองรถเมื่อเช้านี้เลยนะครับ ก็คือลงไปเมื่อวานวันนี้มาเลยนะครับ ต้องขอโทษคิวอื่นๆด้วยนะครับที่ที่ต้องปฏิเสธไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาสอบถามป๋าสุดใจกันเนาะว่าเอ่อรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะได้ลองขี่คันนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นรถนะครับป๋าสุดใจครับหลังจากเห็นรถนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
มีความดี
ใช้ได้
ใช้ได้ชอบชอบใจ
ใช้ได้ ชอบใจ
ครับชอบใจ
สีเดียวกับรถเครื่องของป๋าสุดใจเลยนะ
อ๋อใช่ใช่
สีเดียวกันเลย
ชอบใจครับ
ป่าขี่มอไซค์มานะคะ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็หลังจากป๋าได้ลองขี่แล้วเป็นไง
ก็เลย ก็ดีครับ นิ่ง
นิ่ง
แล้วก็
วิ่งร้อยร้อยยี่ปล่อยมือ
ปล่อยมือสบายเลย
ไม่มีสั่น
เออ
ไม่สั่น
แต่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 ขาเราสั่นแทนนะ
ครับ ครับ
ขับเร็ว โอเค แล้วก็แล้วก็อันนี้ป๋าสุดใจจบจบจบราคาเต็มไปแล้วนะครับ
ใช้ได้
แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยจะผมจะเอาไปเช็คระบบแก๊สให้มันใช้ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอ่อใส่น้ำหล่อเย็นเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวดูแลป๋าสุดใจหลังการขายต่อนะครับเพราะป๋าสุดใจอยู่แค่ดอนหวายนี่เองเอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะวิทย์ทองรถบ้านนะครับ ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะผมและป๋าสุดใจนะครับก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะฮะก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องวิทย์ทองรถบ้านเอาไว้ด้วยนะครับผม
รถมาเร็ว
สวัสดีครับ
ๆค่ะ
ครับ